และในวันนี้นะครับกับรถ พี พี วี ที่มีชื่อกันว่า Pajero Sport นะครับหรือ Mitsubishi Pajero Sport ในรุ่น Elite Edition นี่เองนะครับวันนี้จะเป็นการทดสอบเบาๆนะครับกับเส้นทางออฟโรดเล็กๆให้ทุกคนได้เริ่มได้สนุกแล้วก็รู้ feeling ของรถกันนะครับตามสไตล์ของผมครับไปกันเลยดีกว่าครับ โดยมีการเพิ่มความดุดันนะครับกับตัว Pajero Sport นี้ด้วยกระจังหน้าใหม่นะครับไฟหน้าและไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับรวมไปถึงหลังคาที่เป็นหลังคาดำพร้อมสปอยเลอร์หลังสีดำครับและที่สำคัญนะครับ เราได้ล้อสีดำด้วยครับ ในตัว Pajero Sport ตัวนี้นะครับสิ่งที่พิเศษคือน่าจะเป็นยางที่ใส่โตโยมาเอ่อ เอ สามสิบสอง Open Country รุ่นนี้สมรรถนะไม่เบาเลยครับแล้วก็นี่เป็นสปอยเลอร์หลังสีดำนะครับก็จากทุกๆจุดที่ Pajero Sport ตัวใหม่ทำขึ้นมานี่ก็ มีความสปอร์ตแล้วก็ดุดันมากขึ้นนะครับที่สงสัยมากๆเลยเรื่องสมรรถนะรถครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ก็ อยู่ใน Pajero Sport นะครับตัว Elite Edition ภายในนะครับภายในก็มีความเข้ามารู้สึกมีความ Luxury แล้วก็แน่นๆปุ่มต่างๆไม่เยอะมากในการใช้งานนะครับ control ทั้งหมดส่วนมากจะอยู่บนพวงมาลัยนี้ ตัวสวิตช์ที่ปรับ two high to เอ่อ four high ก็คือตัวปรับเกียร์ระบบขับเคลื่อนที่เป็นสองล้อสี่ล้อสี่ล้อ high four high four low ทั้งหลายจะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ข้างล่างตรงนี้ ที่ชอบเลยเนี่ยจะเป็นเบาะครับเพราะว่าผ้ารู้สึกหนังอันนี้จะเย็นนะปกติหนังเนี่ยถ้าไม่มีแอร์นั่งแล้วมันจะร้อนนะครับแต่นี่คือรู้สึกมันมีความเย็นของเบาะซึ่งอันนี้เป็นคุณสมบัติพิเศษของของเบาะตัวนี้ที่ไม่เก็บความร้อนนะครับแล้วก็ ไม่ปล่อยสารอันตรายออกมานะครับเพราะหนังจริงๆแล้วมันต้องผ่านขั้นตอนออกมา ตำแหน่งก็โอเคนี่ผมยังปรับเบาะสูงอยู่ ว่ามีทางออฟโรดอยู่ข้างล่างด้วย เดี๋ยวเราลงไปลองกันในนี้นะฮะ ลองดูซิเป็นยังไงลองดูเบาๆครับ รถเป็นรถที่ feeling พวงมาลัยก่อนเลย feeling พวงมาลัยเนี่ยยังไม่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับยังเป็นระบบพวงมาลัย ที่ใช้กันมาแบบดั้งเดิมซึ่งซึ่งก็ มีความตึงๆแน่นๆแล้วก็มีน้ำหนักไม่ใช่เบาหวิวเลยนะฮะ มีช่องแอร์ข้างหลังครบมีจออยู่ข้างบนนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อน ตอนที่ลงนี้ขออนุญาตวิ่งเป็น โฟร์ High ดีกว่า เนื่องจากว่าทางเป็นทางออฟโรดซึ่ง อาจจะไม่จำเป็นแต่ผมรู้สึกว่าพอวิ่งเป็น โฟร์ High เหรอครับ หรือเป็นขับเกียร์ขับวิ่งขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย รถอาการที่โยกเยกโยกเยกมันจะน้อยลงเพราะว่าทุกล้อมันเวลาวางบนพื้นดิน พอมันไปถึงพื้นเนี่ยนะครับของแต่ละล้อเนี่ยมันจะพยายามตะกุยไปครับตะกุยคือพยายามช่วยบิด ไม่งั้นจะมีแต่ล้อหลังที่ส่งพลังไปข้างหน้ารถก็จะโยกไปโยกมา รู้สึกว่ามันมันมันขับได้นุ่มขึ้น อืมตรงนี้เป็นเป็นหลุมลึกเลยนะครับ ข้างหน้านี้ ฮึบ ก็ ผ่านได้ง่ายๆสบายๆจริงๆตอนตรงนี้อยากให้เป็นตอนหน้าฝนเละๆมากกว่า น่าจะดีมากๆเลย ก็สำหรับลูกค้าหรือท่านผู้ชมนะครับที่ใช้รถ วิ่งบนทางออฟโรดบ้าง ไม่ว่ามากหรือน้อยนะครับ คันนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีนะครับ รถก็ สังเกตนะครับ ตอนนี้ถนนไม่เรียบเลย แล้วเป็นหินก้อนใหญ่ๆรถก็ไม่ได้โคลงเคงมากใช้ได้ครับ body roll ไม่ได้เยอะมากเกินไป ก็เป็น พี พี วี ที่ friendly กับผู้ใช้มากๆนะครับ ไม่มีระบบอะไรที่วุ่นวายสลับซับซ้อนในการใช้งาน แล้วก็เป็นรถที่มีความแข็งแรงเรื่องช่วงล่างที่ที่รู้สึกเลยว่าช่วงล่างที่วิ่งมาเนี่ยมันเคยคิดว่าช่วงล่างมันน่าจะรถมันน่าจะโคลงมากกว่านี้ แต่ทางขรุขระมากๆ แล้วก็ หลุมเนินใหญ่ๆเนี่ยมันไม่ค่อยรู้สึกความโคลงมาก หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า body roll อันนี้ดีมากๆเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ ทั่วๆไปพวงมาลัยยังไม่ใช่พวงมาลัยไฟฟ้านะครับอย่างที่ผมบอกในรถเมื่อกี้เป็นพวงมาลัยที่ manual อยู่ก็ค่อนข้างมีน้ำหนักของมัน ระบบเครื่องก็ดีไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็การการซักของช่วงล่างเรื่องหลุม เอ่อเรื่องความนิ่มก็ถูก setting มาค่อนข้างพอดีพอดีกับตัวรถนะครับ ภายในก็นั่งสบายสรุปรวมๆเลยสมรรถนะโดยรวมก็เป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งสำหรับเอ่อ พี พี วี ตัวนี้ก็ถ้าเต็มร้อยเลยก็ผมให้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็เป็นเรื่องเทคโนโลยีต่างๆ ที่รถไม่ได้ให้มา แต่คันนี้เป็นรถที่ใช้ใช้ในเมืองแล้วก็เดินทางต่างจังหวัด แล้วก็เข้าเส้นทางทุรกันดารได้ วันนี้ก็รู้สึกว่าเบาๆนะครับ สนุกมากเมื่อกี้นี้เห็นน้ำอยู่ข้างหลังนะครับ ก็รู้สึก คันไม้คันมือครับอยากพารถลงไปมากๆ แต่ก็ วันนี้เราไม่มีทีม support ไม่มีชุดเอ่อไม่มีมนุษย์กบ และไม่มีทีม support มานะครับ ไม่แน่ใจว่าลงไปแล้วจะได้ขึ้นมาหรือเปล่า เอาเป็นว่าคราวหน้าแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ อ้าวและในช่วงต่อไปนะครับคันโปรดคนดังวันนี้จะเป็นคิวของใครนะครับ ตามไปชมกันเลยดีกว่าครับ